โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Humnoy นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Battle Cat นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่อีกแล้วล่ะ โอ้ยลืมลืมอีกแล้วตอนนี้แหละไม่งั้นก็สิบก็แต่ต่อแล้วก็รู้เองแหละเออเอาละเอาละ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อเมื่อกี้ผมพูดอ๋อ แล้วก็พระพุทธองค์นะครับ โอ้โห มีหลายมือซะด้วยนะผมอัพเสร็จเมื่อกี้นะมั่ง เอาละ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 อย่าไปสนใจมากเลยเนาะ เอาละไปกันเถอะ chapter ที่สองก่อนเนาะ chapter ที่สามอย่าเพิ่งไปลุยเอาละครับ หลังจาก อี พี ก่อนที่เราได้เคลียร์ The Moon ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปด่านต่อไปกันเลยเนาะโอเค ไม่ต้องห่วงเลย ด่านไหนดี โอเค ถ้าจะไม่ผิดสมบัติผมขาดด่านหนึ่งนะ คือด่านนี้เปล่าว่าไอเยอรมันไม่ใช่เยอรมันไม่ใช่เยอรมันจริงด้วย เยอรมนีแหละ โอเคไปเลยไปเลย อือหือ เริ่มกันเลยเนาะโอเคไป ตอนกลางคืนซะด้วย โอเคเซตเดิมไปนะ เพราะว่ามีท่านอยู่โอ้ my god โอ้ยราคาหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบถ้าจะไม่ผิดเอ่ออะไรวะ อีเนี่ยทุกท่านอะ เอ่อ คือยังไงอะคือไอ้นั่นอะโอมาแล้วมาแล้วคือไอ้นั่นอะ ไอ้ chapter ที่สามอะทุกคน chapter ที่สามเขา นานไปนะคือเพลงไปอะตัวละครเพลงไปอะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้อะไรโอ้ไหลมือเลยตบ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 โอ้ สวยงามสวยงามสวยงามมาก อือหือ อือหือนั่นแหละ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 เออ คือพระพุทธองค์ได้เนาะว่าผมไม่ได้กดไปดูไงเออแต่ผมก็ใช้สติปัญญาจำอ่ะเออนั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนสามารถฟังกันได้เออฮะ ก็โจมตีหมู่แหละก็ได้อยู่โอเค ราคาก็ไม่แพงมากหรือว่าแพงวะโอ้ยเจ็บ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  เอ่อแล้วก็ cooldown ก็นานไหมก็ก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้นานมากเท่าไหร่เนาะ อือฮึ โอ้สองตัวแล้วนะสองตัวแล้วนะ ส่งแท้งหน่อยไม่ใช่แท้งโอเค อือหือ ก็ที่ก็ช้าเปล่าไม่ได้ช้ามากเท่าไหร่เนาะโอเคก็ได้อยู่ ตีเข้าไปลูกตีเข้าไปลูกหลายมือเลยที่นี่โอ้โหตอนแรกมือเดียวเนาะพนมมือแล้วก็ฟาดเข้าไปเป็นศาลเจ้าลอยได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะโอเคก็ต้องเข้าใจเนาะอัพเงินนิดนึงเนาะโอเค หลังจากนั้นเขาก็ออกมาอีกตัวละครหนึ่งแล้วโอเคสามารถได้ไปใจชิวๆเลยนะ แล้วก็กดไปอีกอันนึงโอเคแล้วก็ช่วยตีป้อมแรงๆหน่อยมีตั้งหลายมือเลยท่านเอ้ยท่านเอ้ย หืมหืมฟาดไปลูกฟาดไปโอ้ โอเคหมูแดงมาหมูแดงมาฟาดหมูแดงเลย โอเคป้อมน่าจะแตกไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอือหือ สุดยอดจริงๆเลยนะทุกคนทุกท่านนะครับโอเค จะไปด่านต่อไปกันเลยนะครับแคนาดาแคนาดาไปกันเลย ว้าวสุดยอดจริงๆตอนนี้ผมก็จะยังไม่ใช้เพลงของตัวเองเช่นเดียวกันกับเพลงกับแมปไม่ใช่กับ อี พี ก่อนนะครับทุกคนเอาละครับ โอเค อี พี ก่อนก็ถ้าจะไม่ใครถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะ มันจะเป็นตอนเราเอาชนะ The Moon แค่นี้นะเออแล้วก็มีตัวละครเด่นเป็น นี่นะครับไอเป้เดี๋ยวซึ่งผมก็ยังไม่ได้สามารถตั้งชื่อเองไงเรียกชื่อแบบเขาก็ไปมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้สุดยอดไง อันนี้ก็อาจจะเรียกว่า War Cat เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยเนี่ยนะไอตัวนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่า War Cat แต่ผมก็ไม่เรียกว่า Cat ผมก็เรียกว่าแทงเหมือนเดิม อันนี้ก็อะไรอ่ะขาเซ็กซี่เหรออ๋อผมก็เรียกขาเซ็กซี่แหละ อันนี้ก็นินจาเนาะเออนินจากบมาแล้วเออนินจากบไม่เป็นไรเอาล่ะขอดู เออ interface ได้นะครับทุกคนแล้วก็มี slow แล้วก็เออตีหมู่โอเคก็ไม่ได้แย่มากหรอก นี่ดูไอ้นี่นี่ตีเดียวแต่ก็มันไม่ได้ไม่ได้น่า อ้าวแล้วครับทุกคน อือหือเมื่อกี้อะไรไม่รู้เนาะโอเคก็อย่าไปสนใจเลย เอาล่ะตอนนี้ก็อืมโจมตีต่อไปเรื่อยๆแหละแต่พระพุทธองค์ก็ มันก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเนาะ ดูกับแขนนะว่าคือแขนที่พนมมืออ่ะเห็นไหมแขนแขนที่พนมมือเอามีทั้งแขนทั้งขาดีกว่า อ๋อท่านนอนอยู่แล้วนี่คือแขนแขนส่วนล่างๆเห็นนะครับทุกคนแล้วข้างบนข้างบนใกล้ๆหัวก็จะเป็นแบบขาแล้วคือมีทั้งหมดกี่แขนกี่ขาวะ หนึ่งสองอ๋อมีทั้งหมดสี่แขนสี่ขาประมาณนั้นนั่นแหละเออ พอพนมมือก็จะครั้งละ มือสองมือสามมือสี่มือแหละเออว่าเขาก็ไหว้ไหว้ไหว้เนาะโอเค โอเคแล้วก็เงินผมก็ลืมอัพอีกเช่นเคยก็เราก็ต้องขยายกระเป๋าตังค์นิดนึงกันเนาะโอเคตอนนี้ก็บ้านก็แตกอย่างรวดเร็วเลยไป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  อือหือ ว้าว โอเคกดกลับเข้าไปในแผนที่เลยเอาล่ะครับทุกท่าน มาด่านนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมเคยกับตีเคยเจอกับจิงโจ้หนึ่งหนึ่งเลย ซึ่งผมก็ดันเอาวัว cow cat มั้งไอ้ยีราฟ cat ดิครับทุกคนแมว cat อ่ะไอ้แมวยีราฟอ่ะตอนแรกที่ผมก็เรียกว่าวัววัววัวเนาะเออก็มันก็คือวัวร่างแรกนั่นเองผมก็ขอเรียกวัวเหมือนเดิมเนาะโอเค คือเขาก็ไปรีบไปเจาะป้อมไงแล้วคือจิงโจ้มันรออยู่ไงมันนอนรออยู่แล้วก็อีอีอีนั่นมันก็รีบไงมันก็ไปรีบไปเคาะเขาเขาออกมาแล้วก็คือผมตั้งตัวไม่ทันก็แตกตายไปเลยเนาะแต่ผมก็ตัดบางส่วนออกเนาะเพราะมันก็จะเสียเกียรติยศของคน cast เกมมันไม่ไรหรอกก็ทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้อะไรครับเอาเงินนิดนึง เอาล่ะผมจะทำอะไรผมจะอัพตรงนี้หน่อยแล้วก็เอาแทงนิดนึงเพราะเพราะผมก็กลัวพระพุทธองค์เจ็บเป็นเดียวกันนะครับเพราะเราก็ต้องละท่านนิดนึงเอาละเนาะไปไปไป อือหือโรสจบไปเลย ก็ ก็รีวิวตัวอื่นด้วยเนาะโอเคก็มีไม่มีอะไรมากหรอก อี พี ก่อนผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากเลย อันนี้ก็จะ cooldown ใช่ไหมไม่ใช่ cooldown อ่าเป็น คือจะแข็งแกร่งต่อพวกสีดำเนาะแล้วก็อืม แล้วก็อะไรนะมันเรียกว่าเออแช่แข็งใช่ไหมไม่ใช่แค่แข็งมันคือการ freeze หรือเปล่าเออใช่ คือการ freeze นั่นเอง ถ้าเป็นรูปคนคนแบบไหนวะ เออถ้าเป็นรูปคนแบบนี้คือเขา slow เฉยๆนะนั่นไงอีจิงโจ้มาออกมาจริงด้วยด้วยผมบอกแล้วไม่เชื่อแต่ถ้าเป็นร่างซอมบี้ก็จะโอ้โหมันก็ไม่ไหวจริงๆอะเนาะ คนที่โหดแล้วบางคนก็ยังก็เริ่มหวั่นก็ก็หวั่นอยู่เหมือนกันเนาะแต่นี่คือร่างธรรมดามันไม่น่ากลัวเท่าไหร่เนาะ เอาก็มาที่ร่างนี้หน่อยออกคนนี้เขา จัดการกับสีดำแล้วก็ Angel Angel คืออะไรคือ เทวดานะครับทุกคนมันเออคือยังไงอ่ะผมก็ยังไม่เคยเจอเนาะ แล้วก็มีเอ่ออะไรอ่ะเอ่ออะไรโจมตีคุณเออเป็น ก็จะไม่ผิดเป็นการโจมตีคูณสองใช่ไหม อันนี้ตีหมู่ใช่อันนี้จัดการเอเลี่ยนแล้วก็ cooldown แล้วก็ survival เนาะ อันนี้ก็ดูแล้วโอเคตัวนี้ก็รู้แล้วเหมือนกันอ้าวเห็นไหมดูเพลินเลย จบแล้วเนี่ยเห็นไหมเออฮะ อ้าวล่ะครับทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะอ๋อเหลือ energy อยู่ energy อยู่โอเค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  ตกใจหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ่อเล่นด่านไหนดี ขอ ย้อนกลับมาที่เยอรมันสักรอบนะครับทุกคน อาจจะไม่เบื่อกันเนาะถ้าเบื่อก็สามารถแปะผันไป อี พี อื่นได้เนาะ อี พี นี้ก็จะ รีวิวตัวนี้แหละเออก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็จะมีเหลืออีกหลายตัวเลยอ่ะแล้วก็ ก็คงจะพอหมดพอหมดตัวรีวิวก็คงจะต้องให้ดูแค่บางช่วงบางตอนที่มันมีความสำคัญนะเนาะ โอเคเนาะใน chapter ที่สามแหละแล้วก็ถ้าจบเกมก็คือจบเกมเลยเนาะโอเค อือฮึก็เอาไปก่อนเนาะแล้วก็ราคาท่านก็โอ้หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนั่นเองเอาละครับเราจะกดออกไปเลยโอเคดีเยี่ยมไปเลยดีเยี่ยมเลยแล้วก็โอเคถ้าใครไปทำตัวไม่เหมาะไม่ควร เทพเจ้าก็จะจัดการเดี๋ยวนี้แหละเออโดยเฉพาะไอ้พวกงูเนี่ยแหละเอองูเยอะจริงๆเลยดกเลยมากเลยที่เนี่ย โอเคเนาะแล้วก็เอากำแพงแล้วก็เออเอาตัวมากันนิดนึงเนาะกัน damage นิดนึงแหละก็ ถึงแม้มันจะไม่มีตัวอะไรมาโจมตีวุ่นวายก็วางนิดนึงแหละก็เพื่อความสวยงามแล้วก็มันมันมีความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ก็ไม่ทำให้ท่านโดดเดี่ยวเช่นเดียวกันเอาละไปเลยไปเลยจะคิดว่าจะแน่เหรอ บ้าสิลูกเอ้ย อือหือเห็นในท่านบารมีเรียบร้อยแล้วก็เตรียมโจมตีเลยถ้ามีอาวุธที่ท่านนี่โคตรโหดเลยบอกบอกตรงเลยเอาละครับเอาเงินสักนิดหนึ่งแล้วก็เตรียมตัวเรียกเอ้ยอัญเชิญไม่ใช่ดินิมนต์ดิเออเออช่างเถอะไม่ใช่เขาไม่ใช่พระเอาละครับอัพเงินอีกนิดนึงโอเคเนาะแล้วก็จะทุบต่อไปเนาะโอ้โหขอดู damage ในการทุบบ้านหน่อยนึงเนาะโอเคก็โอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ ก็ไม่ได้กระจอกอะไรมากมายก็ตั้งก็จะค่อยๆล่องลอยมาอือหือ ก็จะตัวใหญ่ขึ้นเนาะถ้าใจไม่ผิดเราก่อนก็จะเป็นตัวเล็กๆก็ฟาดมือแค่มือเดียวอันนี้ก็จะฟาดสักเท่าไหร่กี่มือหนึ่งสองสามสี่สี่เลยเนาะก็สี่มือก็สี่มือแหละลูกเอ้ย ก็ต้องเข้าใจไหมล่ะลูกเอ้ยโอเคเงินเต็มเอาโอ้ยตกใจหมดเลย เอาละโอเค energy หมดเกลี้ยงเลยเอาละครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ แล้วก็คลิปอื่นๆนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะครับ เอ่อถ้าเออลืมไปลืมไปว่าดีเด็ดของผมนะครับ นี่ไม่ใช่การประกาศปิดช่องนี่คือการประกาศปิดคลิปสำหรับวันนี้เราก่อนนะครับทุกคน ใช้ energy เยอะจริงๆพวกนี้